10มาดอกนี้สวย เจ้าหญิงมารอแล้วนั้นไง 14,000 <laughs> โอ้โห แตกอย่างนี้ก็ดีแบบดีดีไปหรือเปล่า คุณพระคุณเจ้าสำหรับใครที่อยากเล่นใครเดี๋ยวเจ๊หมีพารวยนะจ๊ะ ดูที่ปักหมุดใต้คลิปได้เลยจ้า ฮัลโหลกราบสวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจหมีพา รวยนะจ๊ะวันนี้มากับเกมคเนชาฟอร์จูนนะคะโชคลาภแห่งคเนตนั่นเอง มาดูกันพี่จ๋า วันนี้มาด้วยงบประมาณ500 บาทนะจ๊ะจะมา bet วัดจิตวัดใจดูเด้อเอาสัก50ไหม50สัก10หมุนดูดีไหม เปิดเทอร์โบไปแล้วนะคะท่านผู้ชม เปิดยัง เปิดแล้วนะคะ bet เองนะคะไม่ใช้ auto เด้อ โอ้โหมาก็ อะไรกันเนี่ย มาดิอย่าแบบทำให้ตื่นอกตื่นใจตื่นเต้นกันไปเลยองค์หญิงองค์หญิงองค์หญิงมารอปังเลย 4,000 <laughs> โอ้โหตัวแพงรงเจ้าชงเจ้าชายมาแล้วจ้าพี่จ้าบอกเลยเล่นตามเปอร์เซ็นต์แตกคือแตกโคตรดีสำหรับใครที่อยากเล่นใครเดี๋ยวเจ๊หมีพารวยนะจ๊ะดูที่ปักหมุดใต้คลิปได้เลยจ้ะจัดมาให้แม่ 14,000 นะจ๊ะ bet 2เท่านั้นท่านผู้ชมแตกดีมากมาย10มาดอกนี้สวย เจ้าหญิงมารอแล้วนั้นไง 14,000 <laughs> โอ้โหแตกอย่างนี้ก็ดีแบบดีดีไปหรือเปล่าคุณพระคุณเจ้าสำหรับใครที่อยากเล่นใครเดี๋ยวเจ๊หมีพารวยนะจ๊ะดูที่ปักหมุดใต้คลิปได้เลยจ้าเอามาทุนเยอะขนาดนี้แล้วมาลองซื้อ free spin ดูบ้างมาสักหนึ่งไม้นะจ๊ะท่านผู้ชม สำหรับใครที่ผ่านเข้ามาก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊หมีด้วยเด้อ ขอสวยๆขอหมานๆ10ลงมายังไง คิวมาต่อแล้วนะคะเจไหลไหมต้องอย่างนี้ดิไอ้ลูกชาย โอ้โห แตกดีแตกง่ายแตกโดนนะคะต้องค่ายเราเท่านั้นนะคะ10มาสวยนะคะท่านผู้ชมไหลไปแล้วนะคะ975 บาทโอเค รู้เรื่องกระเบื้องเครื่องนะคะขออย่างน้อยทุนคืนต้องได้ละเอาวันนี้อะ ขอทุนคืนนิดนึง คูณเข้าไปเอ๋ยสวยคูณ12ปัง <laughs> ได้แล้วนะคะท่านผู้ชมกำไรล้วนๆนะสำหรับใครที่อยากเล่นใครที่กับเจ๊หมีนะจ๊ะดูที่ปักหมุดใต้คลิปได้เลยป่ามจัดมา 1365 บาทโอ้โหกับอีก4หมุนสุดท้ายนะคะเกรงว่านะคะกำไรจะแบบโอ้โหร้นรามร้นประมาณเหลือเกินคิวมาดอกนี้ได้สวยเคมาไปค่ะ จัดไปที่รัก มันต้องอย่างงี้ดิอย่าเพิ่งหยุดไหลเด้อ อีก2หมุนสุดท้ายเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมคิวมา สวย10ต่อไหมเอ้ยมันต้องอย่างนี้ดิ ไรๆขอไรๆเด้อ โอ้โหไม่ไหลให้กันเลยนะคะท่านผู้ชม และเบ็ดสุดท้ายนะคะ10มา10มารอแล้วก็ยังดีนะสู่ได้มาอีก 12,000 นะคะวันนี้พกมาแค่500 บาทเท่านั้นไงกำไรเกือบ 40,000 นะบอกเลยว่าเล่นตามเปอร์เซ็นต์แตกของกลุ่มนะคะมีสิทธิ์เขามากกว่า 70% นะคะไปตามกันได้นะคะที่ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะคะวันนี้เจ๊หมีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเราเจอกันใหม่คลิปนะบ๊ายบายจ้า